ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ ประมาณบ่าย 3 ครับ อุ้ย มาอีกแล้วครับ สามคันครับวันนี้ครับ เอาสายถูกๆ ครับ สายแปดแรงครับ แปดแรง ถูกๆ ครับ ราคาบ่ฮอดหมื่นครับ มาแล้วครับ นี่นี่ แปดแรงลุงเพชรครับ กับแปดแรงสยามครับ สยามเกียร์กลางด้วยเสื้อเรียบครับ อุ้ย สลีกับสลี เพลาปิกอัพเด้อ นี่นี่ เพลาปืนใหญ่คู่เลยครับ นี่นี่นี่ แปดแรงครับ โครงลิงลมสายฟ้านี่ นะ โอ้ ราคาบ่ฮอดหมื่นครับ ซุมื้อนี้ครับ นี่นี่ น่าจะขายแรงละพันพอครับ <laughs> อีกประมาณ น่าจะค่ำมับฮอดบ้านครับ เกาะติดชีวิตคนหารถไถครับ โอ้ย ลุงเพชรครับ ลุงเพชรนั่น อันนี้สยามครับ นี่กับเพลา อันนี้สลีพัง เอาถอดแต่เพลามากครับพุ่น มา สายแปดแรงครับ แปดแรงราคาเบาๆ เข้ามาแล้วเด้อ นี่ ยังไม่ล้างเลย โอ้ย ซื้อจากใต้ตารางเฮือนครับ นี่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  สายมาตามเก็บให้ ผมก็วิ่งเก็บรถประมาณนี้ครับ นี่นี่ อันนี้ก็สวยครับ สยามนี่ โอเคนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ นี่เบิ่งเพลาครับ นี่ปืนใหญ่คู่ครับ นี่ เพลาสวยๆ เลยครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ